หาไฮสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดเขาขุนพนมค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพราะว่าวัดนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก และที่เรามาในวันนี้นะคะ เรามารำในถ้ำบนยอดเขานะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีมากที่เรามาเร็ว เราก็ขึ้นบันได 209 หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาแอบเขย่าเซียมซีก่อนที่เราจะไปรำนิดนึงเผื่อจะได้คำทำนายอะไรดีๆกลับไปบ้างนะคะ
เดี๋ยวกับปัดนี้สีเกี้ยว เนี่ยโอเด็ดขาดทั้งสองคนได้ถูก
นี่ก็คือที่ที่เราจะมารำนะคะ ต่อหน้าองค์พญานาคราช ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อ่ะ เราก็รำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวกลับค่ะ
เรา
พร้อมกับฝนที่ตามมา ไม่ใช่ เรามาลบหน้ากันดีกว่า เพราะว่าหน้าดิฉันคือดองไว้ตั้งแต่ตอนเช้าตอนนี้คือจะ4 โมงแล้วค่ะทุกคน คือดองไว้นานมากนะคะ เราก็จะมาลบหน้ากับ cleansing นะคะ ซึ่งไม่ได้บอกยี่ห้อเพราะไม่มีสปอนนะคะ
ว่า
no spon อ่ะ เรามาให้คะแนน finish look วันนี้ค่ะ สวยไหมล่ะ ปึ้ง เป็นไงล่ะ บุยบุย